คุณผู้ชมคะคุณภาพอากาศพื้นที่ภาคเหนือวันนี้ก็ยังคงเลวร้ายอยู่นะคะอย่างที่แม่ฮ่องสอนก็คุณภาพอากาศเกินค่ามาตรฐานอยู่วันนี้สมาชิกวุฒิสภาได้ลงพื้นที่ไปหารือกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันในภาคเหนือค่ะ ฝุ่นควันปกคลุมพื้นที่ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนมากว่าสองสัปดาห์แล้วนะคะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนรวมถึงเด็กและเยาวชนแม้ว่าจะสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แต่ว่าก็ยังมีอาการแสบตาแสบจมูกกันอยู่ค่ะ
ก็มีหายใจติดขัดบ้างค่ะ แล้วก็บางครั้งก็ หายใจไม่ทั่วท้องเงี้ยค่ะ แล้วก็ เป็นหมอกควันที่มีทุกๆปีอยู่แล้วอะค่ะ เราก็เลยมีความชินแล้วก็กลายเป็นการ เป็นเรื่องปกติไปแล้วอะค่ะ เราก็ต้อง save ตัวเอง ใส่แมส
คุณภาพอากาศล่าสุด Air for Thai รายงานจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนตอนนี้คุณภาพอากาศ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรระดับสีแดงเลยนะคะแต่ภาพที่เห็นนี้เป็นสภาพพื้นที่ที่เชียงรายค่ะทั้งในเขตตัวเมืองและพื้นที่ชายแดนบริเวณสามเหลี่ยมทองคำจุดบรรจบพรมแดนสามประเทศไทยลาวเมียนมาช่วงบ่ายก็ยังมีฝุ่นควันปกคลุมนะคะ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เชียงรายวันนี้วัดได้สูงสุดที่ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สาย ห้าสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะในระดับสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ สาเหตุที่ฝุ่นควันเชียงรายเกิดจากฝุ่นควันข้ามพรมแดนเพราะว่าในพื้นที่เชียงรายไม่มีจุดความร้อนไม่มีไฟป่านะคะขณะเดียวกันวันนี้สมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่เชียงรายไปหารือกับฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อที่จะแก้ปัญหาฝุ่นควันประเด็นสำคัญก็คือวาระการขับเคลื่อนกฎหมายอากาศสะอาดที่ปัจจุบันมีอยู่ด้วยกันสามร่างรวมไปถึงปัญหาฝุ่นควันข้ามพรมแดนซึ่งเชียงรายก็จะประสบปัญหาแบบนี้กันทุกปีค่ะ